ช่วง Rama Story ในวันนี้นะคะ แอร์พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์นะคะ และแน่นอนค่ะห้องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็คือแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะของที่นี่แอร์ได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยนะคะ มีเครื่องมือที่ทันสมัยมากๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสอบถามกับน้องกิฟต์นักกายภาพบำบัดกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะน้องกิฟต์
สวัสดีค่ะ
น้องกิฟต์พี่เห็นมีเครื่องมือแปลกๆเต็มเลยอะแต่แอร์ขอถามก่อนเลยนะว่าจริงๆแล้วเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยค่ะ ใช้กับใครบ้าง
เวชศาสตร์ฟื้นฟูจะแบ่งเป็นหลายหลายงานเนาะก็จะมีในผู้ป่วยกล้ามกระดูกและกล้ามเนื้อเนาะอย่างเช่นแบบปวดเข่าปวดหลังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็อาจจะมาลดปวดหรือมาออกกำลังกายกับเราเนาะหรือโดยใช้เครื่องมือกายภาพหรือว่าท่าเอ็กซ์ไซส์ต่างๆเนาะก็จะมีผู้ป่วยระบบประสาทเนาะที่มีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกหรือครึ่งท่อนหรือว่าโรคทาง ระบบประสาทต่างๆเนาะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับระบบ
ค่ะ
ทรวงอกและหัวใจเนาะคนไข้ผ่าหัวใจหรือว่าคนไข้ที่มีอาการปอดบวมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีในคนไข้เด็กด้วยเนาะที่จะกระตุ้นพัฒนาการ กับเราด้วยเนาะแล้วก็ของแผนกเราก็จะมีนักกิจกรรมบำบัดด้วยที่จะเน้นเกี่ยวกับฝึกในเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ
ในนักกายภาพก็จะมีในกีฬาด้วยบางทีที่เขาบาดเจ็บจากกีฬามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ แต่เห็นอุปกรณ์แล้วดูแปลกตามากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ได้ยินว่าเครื่องนี้เนี่ยจริงๆทันสมัยมากๆเลย เพราะอย่างแอร์ก็ไม่เคยเห็นเลยนะ
ค่ะ
มันคืออะไรคะน้องกิฟต์เครื่องนี้
อันนี้จะเป็นหุ่นยนต์ฝึกเดินค่ะก็ใช้ในการฝึกเดินผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกครึ่งท่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
มันบอกอะไรเราได้พี่เห็นว่ามันเหมือนมีหน้าจอเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ประมาณ อ๋อ อันนี้ก็คือเวลาที่คนไข้เขาฝึกเดินกับตัวหุ่นยนต์นะคะ เวลาเขาลงน้ำหนักก็จะมีจุดโชว์ที่ตรงเท้าที่เป็นรูปเท้าอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ถ้าสมมุติว่าเขาลงน้ำหนักด้านไหนเยอะเกินไปหรือว่าเราต้องการให้เขาลงน้ำหนักด้านไหนเพิ่มขึ้นอีกเราก็จะให้เขาดูจาก feedback บนจอ
เหรอ
ใช่ ประมาณนี้
พี่ลองได้ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ
ได้เลย
ไม่เป็นไรแต่แบบขอลองดูการทำงานของเขาหน่อยได้ไหมต้องถอดรองเท้าไหมถอดได้นะ
<laughs> อ่ะ อ่าใส่ขึ้นไปได้ค่ะหรือว่าถ้าไม่ท่าน
เขาบอกพี่ได้เลยเหรอ มันผ่านส้นสูงได้เลยเหรอว่าลงส้นมากลง
ใช่มันเป็นแบบการลงน้ำหนักที่เท้าอะค่ะนะ
ไปดูไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่าการทำงานของหุ่นยนต์เนี่ยฉลาดขนาดไหน
ได้ค่ะ
ไปน้อง น้องกิฟปกติต้องอยู่กี่คนน่ะหรือเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กๆสามารถแบบพาคนไข้ขึ้นได้เลยเหรอ
อ๋อ อืม ได้ค่ะจริงๆเขาให้ออกแบบเครื่องมาสามารถใช้นักกายภาพคนเดียวพาคนไข้ขึ้นได้ค่ะแต่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยเราก็จะไปมีผู้ช่วยนักกายภาพมาช่วยเซตด้วย
อ๋อ
ให้เดินตามเครื่องไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะปรับให้เร็วเดินเร็วขึ้นนะคะ
ได้ แล้วจริงๆถ้าเห็นจอเนี้ยมันก็จะรู้สึกแบบอัจฉริยะนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอย่างในจอเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเลยนะว่าเราเนี่ยลงน้ำหนักตรงไหน มากกว่าเช่นแบบว่าขาขวามากกว่าขาซ้ายซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้อง balance กันนั่นเองถูกไหมคือมันเหมือนเป็นการที่ทำให้ปกติเราเดินอยู่แล้วอย่างหนูไม่ได้มีอาการหรือเจ็บป่วยอะไรมาก่อนเนี่ยแต่ก็ทำให้เรารู้ว่าเราลงน้ำหนักสองข้างไม่เท่ากันถูกไหม ต้องบอกว่าพอพี่ได้ขึ้นไปลองใช้เนี่ยหุ่นยนต์สำหรับช่วยในเรื่องของการเดินแล้วเนี่ยรู้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ามันสะดวกกว่าปกติเนี่ยระบบแมนนวลเนอะหรือว่าใช้แบบว่านักกายภาพมาช่วยเนี่ยมันก็จะเหมือนมีความอาจจะมีความผิดพลาดได้ถูกไหมเวลาที่แบบผู้ป่วยไม่สามารถใช้ไม้ค้ำแล้วเดินหรืออ่อนแรงจริงๆเนี่ยบางทีผู้ป่วยจะล้มอ่ะนักกายภาพก็จะอาจจะแบบอุ้มหรือพยุงไม่ไหวแต่พอมีเครื่องนี้เนี่ยรู้เลยว่าเขา
อืม ใช่
support
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพยุงตัวคนไข้เอาไว้แล้วก็ได้ฝึกเดินแล้วก็เหมือนมีหน้าจอที่มันแสดงผลได้อย่างชัดเจนคนไข้ก็จะได้รู้ว่าอ๋อฉันควรจะลงน้ำหนักแบบไหนหรืออะไรเพิ่มเติมเพราะว่าบางทีเนี่ยเข้าใจเลยนะว่าสมมติว่านักกายภาพเนี่ยอธิบายคนไข้หรือคนป่วยไปเนี่ยเขาไม่เข้าใจอ่ะไม่ get ว่าเอ๊ะลงน้ำหนักจะต้องเป็นยังไงหรืออะไรไงพอน้องกิฟพาพี่เข้าไปอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองทำให้การรักษาหรือการบำบัดของผู้ป่วยเนี่ยมันง่ายมากขึ้นเนอะน้องกิฟเนาะจริงๆที่เนี่ยก็ยังมีความไฮเทคอีกหลายๆอย่าง
ค่ะ
ต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่นี่เนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะแต่ว่าได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยมีธาราบำบัดด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างที่น้องกิฟบอกก็คือจะเป็นสระแล้วก็มีนักกายภาพที่ช่วยในเรื่องของ การใช้น้ำเป็นเครื่องในการช่วย ซึ่งธาราบำบัดเนี่ยก็เป็นอีกเวชศาสตร์ฟื้นฟูหนึ่งถูกไหมที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยหรือคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
ต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือของที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาเลยยังมีสระธาราบำบัดด้วยอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมคะแต่เอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องกิฟนักกายภาพบำบัดของเรามากๆนะคะที่พาพี่เนี่ยลองไปแบบทดสอบสมรรถนะของเครื่อง Amazing มากเลยขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการ Rama Variety แล้วค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันได้ใหม่ตามวันเวลาที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอวันนี้แอนและน้องกิฟขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ